ก็สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับผมเนาะก็ มาเบิ่งแนวทางหวยลาวนะครับผมมื้อนี้หวยลาววันพุธวันที่เจ็ด เอ่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับเนาะ ก็ งวดที่แล้ว ก็พลาดนะครับ เขาแต่เลขเด่นเนาะ เอ่อ หกสองบ่ครับให้ไปหกสองเด่นหกแล้วก็ไปออกหกสามซะ อันนี้ก็ขอโทษขออภัยเพื่อนๆหลายๆนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาเบิ่งครับตามสูตร หวังว่าสิแก้มือได้เนาะครับเนาะมื้อนี้ได้เด่นเด่นแปดกับเก้านะครับผมแต่ว่ามื้อนี้ให้ ตามสูตรนี้มักแปดครับมักแปดหลายกว่านะครับ สูตรอีกสูตรนี้สิมัก มักทั้งสี่ทั้งสองนะครับจริงๆ ก็มื้อนี้ จับคู่ก็สิมี เก้าสองเก้าสี่แปดเก้านะครับผมชุดล่างก็สิเป็น สองแปดสองสี่สี่แปดนะครับผมก็จับจับจับคู่มาจากสี่ตัวนี้ไขว้เลยนะครับก็สี่ตัวมื้อนี้ก็สิมีเอ่อ เก้าสี่แปดสองเก้าสองสี่แปดนี่ตัวนี้ผมมักนะครับผม มักเน้นๆเลยครับก็คือสองสี่แปดนะครับผม ก็ ให้เพื่อนพิจารณาเบิ่งนะครับว่าคู่เน้นมื้อนี้ก็สิ นี่แหละครับเพื่อนๆเก้าสองแปดสองแล้วก็สี่แปดสี่เก้านี่คิดว่าสี่คู่นี้ ถ้าสูตรบ่หลุดจะมาให้เห็นเนาะครับเนาะก็ แนวทางหวยลาวก็ มีมาให้เพื่อนๆพิจารพิจารณาประมาณนี้นะครับผมก็ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับเพื่อให้มีกำลังใจของให้ช่องน้อยๆนะครับผมก็ ขอบคุณหลายๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังครับผมให้เพื่อนๆมีโชคมีลาภ กันทุกคนนะครับผมกับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีครับผม